ดูเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจไทยกันบ้างนะครับ เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ ทางคณะกรรมการนโยบายการเงินมีการปรับลดประมาณการเศรษฐกิจไทยหรือว่า จี ดี พี ปีนี้เหลือโต
ค่ะ
สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องของดอกเบี้ยก็มีมติเอกฉันท์คงดอกเบี้ยไว้ที่ สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ รับมือความเสี่ยงในระยะข้างหน้านะครับท่านผู้ชมครับเรื่องนี้คุณปิติดิษยทัศน์เลขานุการคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ท่านก็บอกนะครับว่าทางกนง.ได้ปรับประมาณการเศรษฐกิจไทยหรือ จี ดี พี ในปี หกหก คาดว่าจะขยายตัวได้ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดการไว้ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนปีหน้าปี หกเจ็ด คาดว่าเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวได้ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ การปรับประมาณการ จี ดี พี ของทางกนง.ถ้าหากว่ารวมผลของโครงการแจกเงินดิจิทัลของรัฐบาลแล้วนะครับคาดว่า จี ดี พี จะขยายตัวได้ไปถึง สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ยังลดลงจากที่เคยประเมินไว้ในการประชุมกนง.รอบก่อนที่ระดับ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เอาฟังเสียงท่านหน่อยนะครับ
ช่วง สองเดือนที่ผ่านมาก็ก็มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นเราอาจจะแตกต่างไปจากที่เราได้ได้มองไว้บ้างในคราวที่แล้วโดยเฉพาะเรื่องเงื่อนเวลาที่หายไปที่อาจจะช้าไประดับหนึ่งนี่นะฮะ ก็ก็จะท้อนในตัวข้อมูลที่ผมเรียนอันหนึ่งที่เราปรับลดลงจาก สี่จุดสี่ มาเป็น สามจุดแปด เนี่ยส่วนหนึ่งนะก็ก็เป็นเรื่องของ เงื่อนเวลารูปแบบของมาตรการ ดิจิทัลวอลเล็ต โดยเฉพาะที่อาจจะเปลี่ยนไป เป็นมาตรการที่มีนัยยะต่อเศรษฐกิจอันนี้ต้องเรียนให้ให้ชัด <laughs> มันไม่ใช่ มีมีมีนัยยะจริง
ชนให้จับจ่ายของกินของใช้ในชีวิตประจำวัน
นอกจากนี้ครับทางคณะกรรมการกนง.นะครับยังมีมติเอกฉันท์คงดอกเบี้ยนโยบายที่ระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมองว่าเป็นระดับที่มีความเหมาะสมกับเศรษฐกิจไทยที่กำลังทยอยฟื้นตัวในขณะที่ยังมีความเสี่ยงจากเศรษฐกิจโลกเอลนีโญรวมถึงความไม่แน่นอนของสถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางด้วยนะครับ
ส่วนความเห็นจากนักลงทุนต่างชาติผู้บริหารบริษัท Airbus ประจำประเทศไทยมีความเชื่อมั่นการลงทุนในประเทศไทยนะคะเดินหน้าผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินในไทยโดยนายเบิร์ต พอเตอร์แมนค่ะผู้แทนบริษัท Airbus ประจำประเทศไทยบอกว่าภาพรวมธุรกิจการบินทั่วโลกหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายเติบโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยเฉพาะภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเป็นภูมิภาคที่มีการเติบโตสูงที่สุดคาดว่าในช่วง ยี่สิบ ปีข้างหน้าเอเชียแปซิฟิกจะมีความต้องการใช้เครื่องบินถึงประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ลำ Airbus จึงต้องเดินหน้าผลิตเครื่องบินให้มากขึ้นตามการเติบโตของอุตสาหกรรมการบินนะคะซึ่งหนึ่งในฐานการผลิตที่สำคัญอยู่ที่ตำบลมาบยางพรจังหวัดระยองประเทศไทยค่ะโดยบริษัท Carbon Aerospace ประเทศไทยเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินที่สำคัญหลายชิ้นให้กับ Airbus และล่าสุดนะคะได้มีการเซ็นสัญญาผลิตขอบหน้าของปีกแพนหางดิ่งหรือว่า วี ที พี ซึ่งเป็นส่วนประกอบของหางเครื่องบิน เอ สามสองศูนย์ ซึ่งสัญญาดังกล่าวจะเพิ่มอัตราจ้างงานอีก ยี่สิบห้า ตำแหน่ง โดย Airbus เล็งเห็นโอกาสและมีความเชื่อมั่นในการค้าการลงทุนในประเทศไทย เน้นย้ำความสำคัญของการมีส่วนร่วมของคนในท้องถิ่น พร้อมกับยืนยันที่จะสนับสนุนการเติบโตอุตสาหกรรมการบินในประเทศไทยต่อไปค่ะ
Beyond job creation, this kind of uh, projects also transfer knowledge, transfer knowledge to, to Thailand, uh, to the workers who are doing very, very skilled uh, work here with Carbon Aerospace. Uh, we at Airbus, of course, we, we support that, and um, we also try to develop our own footprint that we have here. Uh, we have a support and services center of more than hundred and fifty uh, engineers, and we plan to grow that around uh, sectors like the digital sector. So we work already on digital, and we will further uh, develop that, as well as sustainability. So we're also looking at growing our footprint uh, with projects on sustainability.
Uh, the maximum size of the part I can make is.
ส่วนทางด้านของนายแมทธิว กอร์เดียนนะครับผู้จัดการทั่วไปบริษัทคาร์บอนแอโรสเปซประเทศไทยก็บอกนะครับว่าพนักงานไทยมีความทุ่มเทมีทักษะมีความสามารถ จึงมีความเชื่อมั่นในการลงทุนที่ประเทศไทย และที่สำคัญคือการให้ความสำคัญของการพัฒนาฝีมือแรงงานไทย เพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมการบินที่จะเติบโตขึ้นในอนาคตนะครับ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย